โลกต่างชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลิศสี ไปยังแดนไกล สูงส่งทัดเทียมเทพไทยสดุดีไว้
ปกครองไพร่ฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ก้องไปทั้งฟ้าดิน
พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings King of Kings
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันแรก โดยวันนี้เป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ทั้งในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน สามพันหกร้อยหกสิบเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตและสร้างบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพสอดคล้องกับความต้องการของสังคมประเทศชาติรวมทั้งเชื่อมโยงศิลปะและวัฒนธรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีในระดับชาติและนานาชาติ ทั้งนี้ในวาระครบรอบ เก้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาจากโรงเรียนฝึกหัดครูสู่มหาวิทยาลัยนับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันจึงกำหนดจัดงานอุดมการณ์สารสร้างคนดี เก้าสิบ ปีแห่งความภาคภูมิใจขึ้นในเดือนธันวาคมเพื่อแสดงศักยภาพและจุดเด่นด้านการจัดการศึกษาและการให้บริการวิชาการอันเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน นอกจากนี้ยังได้จัดทำหนังสือตามรอยพระราชดำริสู่ความสำเร็จและพจนานุกรมภาษาไทยพวนตลอดจนได้ร่วมพัฒนาคุณภาพโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนด้วยการฝึกอบรมการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยสำหรับนักเรียนชาวเขาและนักเรียนเด็กระดับปฐมวัยด้วย
นายณัฐพงษ์ทองขาว ว่าที่ร้อยตรีธวัฒน์เหลียงตระกูล นางสาวนิชาปังศรีวงศ์ นายดนุเชษฐ์
มาโนดนางสาวพกมาศมาโนดนางสาวพนิดาบินมูซอ นายพงศกรอินจันทร์ นายพงษ์นรินทร์จักรแก้ว นายพงษ์วัฒน์อุทายะ นางสาวปจิพักชนะพาน นางสาวพิตรามีแก้วคำเพลิง นางสาวพิพาลาวา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดสุวรรณดารารามและวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดสุวรรณดารารามอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร เดิมชื่อว่าวัดทองเป็นวัดที่พระบรมมหาชนกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสร้างไว้ ต่อมาเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่าวัดแห่งนี้ได้ถูกทำลาย ภายหลังเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดทองขึ้นใหม่ทั้งหมดพร้อมทั้งพระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดสุวรรณดารารามเพื่อเป็นพระราชานุสรณ์แด่พระบรมชนกนาถและบรมราชชนนี พระอุโบสถเป็นสถาปัตยกรรมศิลปะแบบกรุงศรีอยุธยาตอนปลายมีฐานแอ่นโค้งคล้ายท้องเรือสำเภาซึ่งเป็นการเปรียบพระพุทธศาสนาดังนาวาธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของโบสถ์สมัยกรุงศรีอยุธยา มีหลวงพ่อทองลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยประทับบนฐานบัวทิพย์ซึ่งจำลองขยายส่วนมาจากพระแก้วมรกตเป็นพระประธานในพระอุโบสถ เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดนิเวศธรรมประวัติเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เพื่อเป็นพระอารามสำหรับทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับที่พระราชวังบางปะอิน โดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด รูปแบบสถาปัตยกรรมที่ใช้ในการก่อสร้างวัดเป็นศิลปะแบบโกธิกทั้งพระอุโบสถกำแพงซุ้มประตูหอระฆังศาลาการประเรียนหมู่กุฏิและอาคารทุกหลังล้วนก่ออิฐถือปูนตามแบบของประเทศตะวันตกทั้งสิ้น ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธปฏิมากรนั่งสมาธิเพชรมีพระนามว่าพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสเป็นพระประธาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้เฝ้าถวายเลี้ยงพระกรยาหารกลางวันเนื่องในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณสาธารณรัฐประชาชนจีนโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับนครเซี่ยงไฮ้ไปยังภัตตาคารญี่ปุ่นซันวิทอควา พระราชทานพระวโรกาสให้นายวิบูลย์คูสกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นางสาวบุษกรพฤกษพงศ์กงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้เฝ้าถวายเลี้ยงพระกรยาหารกลางวัน เนื่องในโอกาสเสด็จทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน โอกาสนี้เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งได้กราบทูลถึงพระกรณียกิจที่มากมายของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและทรงมุ่งมั่นพระทัยในการทรงงานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าพร้อมกับขอพระราชทานพระอนุญาตถวายพระพรให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงมีพระพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปทรงเปิดนิทรรศการทันตสุขภาพเพื่อฟันที่คุณรักณศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสาขาปิ่นเกล้าเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ซึ่งคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับสโมสรนักศึกษาและศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสาขาปิ่นเกล้าจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้กับนักศึกษาทันตแพทย์ในการสร้างจิตสำนึกในการทำงานเพื่อสังคมที่เริ่มจัดมาตั้งแต่พุทธศักราช
กรออมทรัพย์
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ฟันสวย
จนถึงปัจจุบัน
เด็กชายธนิศร
ในงานมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คงนำ
นิทรรศการทางทันตสุขภาพ การประกวดหนูน้อยฟันสวย ชิงถ้วยรางวัลประธานของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาส การให้บริการตรวจสุขภาพช่องปากและฟันแก่ประชาชนทั่วไปโดยไม่คิดมูลค่า และการออกร้านสอยดาว โดยรายได้นำสมทบมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปทรงถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดบ้านหลวง ตำบลหลงขอด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งทางวัดร่วมกับประชาชนจัดขึ้น เพื่อนำปัจจัยสมทบทุนสร้างอาคารเรียน โรงเรียนพระปริยัติธรรม พระธาตุดอยเวียงมงคล สำหรับเป็นศูนย์กลางการศึกษาของภิกษุสงฆ์สามเณรและประชาชนทั่วไป ที่เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในระดับปริญญาตรีสองคณะ คือคณะเกษตรยั่งยืน และคณะสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น วัดบ้านหลวงเป็นวัดเก่าแก่ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อใด ภายในวัดนอกจากมีศาสนสถานที่สำคัญแล้ว ยังมีจิตรกรรมฝาผนัง บอกเล่าเรื่องราวประวัติการค้นพบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัด ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนบ้านพร้าว อาทิหลวงพ่อแสนแซ่เป็นพระพุทธรูป ศิลปะล้านนา ปางมารวิชัย และหลวงพ่อโมลีพินาศเป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านนา ปางเปิดโลก ซึ่งประดิษฐานในวิหารเล็กของวัด วัดนี้ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และได้รับคัดเลือกให้เป็นวัดดีเด่น วัดงามตา ประชาชื่นใจ ตามนโยบาย ห้าส เมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า จากการที่เจ้าอาวาสได้พัฒนาวัดและส่งเสริมความรู้ให้แก่ประชาชนในเรื่องการทำศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านให้เป็นอาชีพเสริมเช่นการทอผ้าฝ้ายพื้นเมืองการทำกระดาษสาเป็นต้น ปัจจุบันพระครูวรรณวิวัฒน์เป็นเจ้าอาวาสวัดและเป็นเจ้าคณะตำบลหลวงขอดด้วยมีภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวนสิบหกรูป ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึงพร้อมกับประทานของใช้เครื่องนุ่งห่มแก่ราษฎรด้วย พระสกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครวันนี้ตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆทั้งหน่วยงานภาครัฐบาลภาคเอกชนได้นำพวงมาลัยแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววัน อาทิกองพันทหารราบที่หนึ่งพันสามรักษาพระองค์สมาคมชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการคณะนักศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกรุงเทพมหานคร สมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดชัยภูมิพลเอกสุนทรขำคมกุลสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติพร้อมครอบครัว คณะทีมงานทนายประชาชนคณะวิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี สมาคมครูภาษาไทยแห่งประเทศไทย ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดชัยนาทครอบครัวลาวันวิสุทธิ์กรุงเทพมหานคร ครอบครัวช่างใหม่จังหวัดอุตรดิตถ์ พลเอกนพดลวัฒโนไทยพร้อมด้วยคุณหญิงพรณพัฒน์วัฒโนไทยมุขนายกเกรียงศักดิ์โกวิทวานิชรองประธานสภาประมุขบาทหลวงโรมันแคทอลิกแห่งประเทศไทย และมุขนายกปกครองมิตรซังโรมันแคทอลิกกรุงเทพมหานครพร้อมคณะผู้แทนคริสตชนแคทอลิก คณะลูกเสือชาวบ้านจังหวัดกำแพงเพชร คณะศูนย์อาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร พลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์ประธานเตรียมทหารรุ่นสิบพร้อมคณะ คณะศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเทพาพิทักษ์ปฏิบัติการร่วมกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ นางณัศรีจันสมวงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตพร้อมเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนำนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงมณฑลทหารบกที่ สิบห้า เพื่อนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง นายมนทินทองนิดผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดเพชรบุรีเดินทางไปที่มณฑลทหารบกที่ สิบห้า เพื่อเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อนำไปปรับใช้ในเขตพื้นที่ของตนเองให้สามารถดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ดีกินดีมีความสุขสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน กิจกรรมที่ดำเนินการในศูนย์อาทิจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นอกจากนี้มีกิจกรรมเพื่อศึกษาชีวิตเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆเช่นหมูป่าไก่ดำภูพานไก่ฟ้าหลังเทาแข้งเทา นกหงส์หยกนกยูงเป็นต้น ผลผลิตที่ได้จากการดำเนินการอาทิไข่ไก่เห็ดผักปลอดสารพิษน้ำส้มควันไม้และปุ๋ยชีวภาพ ทั้งนี้ทางศูนย์ยังได้ดำเนินการแบบบูรณาการคือใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากมูลสัตว์น้ำที่ใช้ในการเกษตรนำมาจากแม่น้ำเพชรบุรีที่อยู่ด้านข้างศูนย์มีการบำบัดน้ำเสียก่อนลงสู่แม่น้ำด้วยการเติมอากาศด้วยน้ำพุ ช่วยให้น้ำใสด้วยผักตบชวาและการดับกลิ่นด้วย อี เอ็ม ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง ที่พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครวันนี้ตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่องทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วย โดยในเวลา สิบสี่นาฬิกาโรงเรียนอุดมวิทยาอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพ ทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดบวร ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ในช่วงนี้วัดบวรนิเวศวิหารได้ร่วมกับหลายหน่วยงานจัดโครงการปฏิบัติธรรมสังฆราชบูชาครบหนึ่งปีแห่งการสิ้นพระชนม์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้ ร้อยห้าสิบเจ็ด และเนื่องในวันครบหนึ่งปีแห่งการสิ้นพระชนม์วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีกิจกรรมต่างๆ อาทิการสวดพระพุทธมนต์ ฟังพระธรรมเทศนา การเจริญสมาธิภาวนา นอกจากนี้ยังเปิดให้ประชาชนได้เข้าสักการะพระพุทธรูปสำคัญสำคัญภายในวัดด้วย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สารคดีเฉลิมพระเกียรติฟังคิดทำตามเพื่อความพอเพียงในวันนี้ ขอเสนอ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จย่าสถิตอยู่ในใจไทยนิรันดร์
พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าขอน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทย ได้ขอเชิญคำคมที่ได้พระราชทานไว้ว่า อย่าลืมว่าแต่ละคนมีความดีความบริสุทธิ์ไม่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีบกพร่องอะไรบ้าง ก็ต้องยอมรับนี่คือสภาพของคนปกติ บริสุทธิ์สมบูรณ์ดีพร้อมมีแต่ธรรมะ คนจริงๆแล้วก็ต้องมีข้อไม่ดีอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นขอให้มองกันในแง่ดี แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงมีพระราชดำริในเรื่องความรู้จักใช้ ความรู้จักพอใจ ความประหยัด และการที่ไม่ทรงอยู่นิ่งเฉย ทรงมีความขยันหมั่นเพียรที่แสดงออกจากการทรงงาน หรือทางพระราชกรณียกิจต่างๆ ทั้งในเรื่องส่วนพระองค์และเรื่องของส่วนรวม ซึ่งล้วนเป็นคุณธรรมที่พระพุทธศาสนาสั่งสอนไว้ทั้งสิ้น สำหรับในวันนี้หากท่านรำลึกถึงพระองค์ท่านสามารถพาครอบครัวไปชมอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีซึ่งตั้งอยู่ที่ฝั่งธนบุรีที่ซอยสมเด็จเจ้าพระยาซอยสามหลังวัดอนงคารามซึ่งเป็นชุมชนที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงมีพระนิวาสถานเดิม และอุทยานแห่งนี้เปรียบประดุจพระราชอนุสรณ์สถานที่รำลึกถึงความรักความผูกพันกอบด้วยพระราชฤทัยเปี่ยมด้วยกตัญญูตาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงถวายแด่พระราชมารดาของพระองค์และผู้ได้รับประโยชน์จากอุทยานแห่งนี้ก็คือประชาชนทั้งหลายซึ่งเป็นสถานที่ศึกษาพระราชประวัติพระราชจริยวัตรอันงดงามของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทย
ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
บ้านเมืองของเราเป็นปึกแผ่นมั่นคง และร่มเย็นเป็นสุขสืบมาช้านาน เพราะเรามีความยึดมั่นในชาติ และต่างบำเพ็ญกรณียกิจตามหน้าที่ ให้สอดคล้องเกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของชาติ คนไทยทุกคน จึงควรตระหนักในข้อนี้ให้มาก แล้วตั้งใจประพฤติตัวปฏิบัติงานให้สมแก่ฐานะและหน้าที่ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ส่วนรวม คือความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จออกมหาสมาคม ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ท้องพระโรง ศาลาราชประชาสมาคม วังไกลกังวล วันพฤหัสบดีที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ดิฉันชลพร ณ พินทากรสวัสดีค่ะ